กูว่าคนดูไม่มาแน่นอน ไปโรงเรียนกันหมดเลย
ฮัลโหล test test หนึ่งสองสาม
ขึ้นยังขึ้นยัง
ฮัลโหล test test หนึ่งสองสามไอ้เหี้ยเสียงกูโคตรดัง ไอ้เชี่ย
อะไรแล้วพี่
เดี๋ยวรอเสียงพี่กันเสียงพี่แม่งดังจัดเลย
ใช้ไมค์ของอะไรวะพี่ ไอไมค์ที่ช็อตตุกตักตุกตัก
ฮัลโหลฮัลโหล
ใช้ไมค์ของอะไรวะพี่ ไอไมค์ที่ช็อตตุกตักตุกตักใจเธอหรือยัง
ฮัลโหลฮัลโหล เหี้ยอะไรวะคนดูเข้ามาแล้วก็หายไอ้เหี้ยกูจะลอง
จบแล้ว ไอผมเข้ามาแล้วเนี่ย
อืม
เฮลโลอุ้ยเชี่ย ชื่อปรากฏ <laughs> เฮ้ยทำไมกูเป็นเทพในเงามืดวะเปลี่ยนอวตารแป๊บ
ฮัลโหลฮัลโหล test test test
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
test เสียง stream ฮัลโหลฮัลโหล
คนดูบอกไม่ได้ยิน
โอเคเสียงดังฟังชัด
อวตารผมตึงไหมพี่
อืมเพราะคนรวย
อ้าว ไม่พูดเงี้ย
พวกมีตังค์ แม่ง
ไม่ไหวละ ไล่ฟันแม่ง
พวกมีตังค์แม่ง
ไล่ฟันแม่ง
แล้วกูเล่นสายอะไรวะเนี่ยโอ้ยตาย
สายปืน
ต้องไปเกาะใหม่ก่อนใช่ปะ
ใช่ใช่ สายปืนหรือสายปูน เอาพี่แล้วทำไมไม่ให้ผมพาวาร์ปอ่ะ
เออลืมไป
คุณละท้อใจกับเขาเหลือเกิน ใช่ไหมคนดู
เออคนดูไม่มีกูจะเรียกใครดิ ขอเช็คสตรีมเมอร์ก่อนไอ้เหี้ย โอ้โห
เออเฮ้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 อ
<laughs>
เฮ้อ
ลืมเลยน้องกูว่าแหละไอ้เหี้ย
ทีมงานคุณภาพเหรอพี่
ไม่มีคนดูมาสักคน มาละ
<laughs> หายตู้อ่ะคนดูหายตู้อ่ะ มีแต่ผมดูคนเดียวเปล่าตอนเนี้ย
เออสแปมแมวกล่องกัน แมวนำโชค
แป๊บหนึ่งพี่
ทำไมวะปกมันไม่น่าเข้ามาดูขนาดนั้นเลยเหรอวะน้อง
กูเช็คปกแป๊บหนึ่งที่เป็นยังไงว่า เอออืมไม่มีอะไรมากพี่
มันก็ไม่ได้แย่นะเว้ย ปกก็
เออมันก็ไม่ได้แย่
ปกก็ลวก
มันก็ดูดี
ๆใครมันหาโมจิไปล่าวะ ถ้าดาบใหม่เราต้องไปหาตอนไหนนะ
ฟูมูล
แล้วต้องไปรับ quest อะไรไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้องแหละมั้งหัดถามคนดูดูดิพี่
ไม่มีเลยตอนเนี้ยมี3คนเนี่ย
สามคน นั่นน่ะสิ <laughs>
เดี๋ยวรอคนเข้ามาเดี๋ยวแจกลิงก์เซิร์ฟแล้ว
แบบ แป๊บหนึ่งพี่ เออชื่ออะไรแล้วว่า
เอ้ยส่งมาในดิสได้ไหมลิงก์เซิร์ฟอะ ไลฟ์มันกระตุกไหมอะ
แต่นะ ลักกี้ลักกี้โนไทม์ด้วย
ใช่ลัคกี้โนไทม์ เราไปหากันเล่นๆดีกว่าน้อง
ลักกี้ใช่ไหมพี่ลักกี้
อืม
ขโมยขี้ใครมา
เฮ้ยซื้อเรือดิ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว
ทำไมพี่
ซื้อเรือ
ทำไมพี่
เราไปนั่งหากันเล่นแบบเผื่อเจออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เจอไง รอสักครู่ก่อนแป๊บนึง ผมกำลัง เขียน เช็คแปะ เปาะส่ง นิวชั่น เอ๊ะเชียดส่งผิดละ ยกเลิก ส่งลิงก์ดิสใหม่ พี่ส่งลิงก์ดิสมาใน แชทหน่อยพี่ แชทดิสก็ได้แชทอะไรก็ได้ส่งมาหน่อย ฮัลโหล
อืม
ส่งลิงก์ดิสมาหน่อยสิ
เฮ้ยแล้วทำไมเน็ตพี่กากวะน้อง
ถามมันดูสิ
เชียไลฟ์หมุนเฉย
ถามเน็ตพี่ดูสิ
ไอ้เชี่ย
ฟันทองเชียงเชียง
มา ซื้อเรือซื้อเรือเลย
คนดูไปไหนแล้วพี่
ไม่มาสักตัวเลยเดี๋ยวก็มาแหละ
เอ้ยผิดเรือพี่ผิดเรือ
เฮ้ย เชี่ยมีเรือบอกด้วย อารมณ์นี้จริงอ่ะ
พี่เรื่องของผม <laughs>
ไม่เอาเรือฟ้าสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีคนดูทุกท่านทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาหา ดาบใหม่แล้ว เครื่องแต่งกายต่างๆกันนะครับแต่ตอนนี้เราคนดูเดี๋ยวผมแจกลิงก์เซิร์ฟแล้วกัน
ครับ
แต่ตอนนี้มันน่าจะไม่มีแล้ว คนดูอ่ะ มันน่าจะไม่มีแล้ว
ไปโรงเรียนหมดละ
กูมา stream ตอนคนดูไปโรงเรียนเจริญ พี่ครับพี่มีผลอะไรบ้าง ผลละ ตามสภาพ นี่ <laughs> มีแค่นี้เลย เปิดเพลงไหมเปิดเพลงแบบฟังชิวๆ ไม่เอาเลยว่ะ
ทำไมพี่
ให้ส่งลิงก์ดิสนี่ไหม
สวัสดีครับพี่มีผลอะไรบ้างครับ
ก็บอกแล้วว่าตามสภาพ มีแค่นั้นอ่ะ สวัสดีคนดูสี่คนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ โอ้ยเฮียท้อ
พี่พี่
ผมเลเวล80เองโอ้โหตายละ
พี่พี่
ฮะ
ให้ผมช่วยเรียกคนไหมพี่
เออเรียกมาเลยแชร์ไปแชร์ไป เออ
เออปีละ
นี่เดี๋ยวพี่โชว์เดี๋ยวพี่โชว์รอ
ปีรัญญาพาเที่ยว
โบ เฮ้ย รหัสหลักโดนแฮ็กโอ้โห เอาไหมเอาไหมพี่มีอีกรหัสหนึ่งเวล1,800หยอกหยอก
เวศูนย์มากกว่า
เดี๋ยวรอ1,000 sub เดี๋ยวพี่แจกครับน้องเดี๋ยวพี่แจกรหัส แจกรหัสพร้อม
ไม่รู้จะ
แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์ ที่อะไรวะเนี่ย เอาสายฟ้า
ไม่เกิดหรอกพี่
ก็แบบเผื่อแบบขับไปแบบเจอแบบของดีล่างอะ
เลเวียธานก็ไม่เกิดอะจังหวะเนี้ย
มันจะเกิดได้ไงวะ
ต้องเกิดดีมันรักพี่อะ
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ โอเคครับ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นิดนึง เดี๋ยวสแปมมากล่อง
มันสิมีคนเข้ามาไหมวะ
พี่ เกาะฮะ พี่เกาะด้วยครับพี่เกาะ
แป๊บนึงพี่ไปตามคนก่อน
ฮะ อะไรมาน้อง มีเกาะใหม่ด้วยครับ เกาะอะไรไม่รู้ มันเป็น เนี่ยเกาะที่พี่กำลังจะหาเนี่ย มันเป็นเกาะไอ้ทำแต่พวกดาบอะไรพวกเนี้ย
แม่มพี่ สายกูสักคน
เป็นเกาะใหม่อ่ะเอาไว้แบบทำดาบอะไรพวกเนี้ยมันจะน่าจะตีหมาจิ้งจอกหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ
ถามคนดูรับจบพี่
อืมคนดูก็ไม่รู้นะคนดูมาถามกู โอ้โห
คนดูจะเข้าหรือไม่จังหวะนี้
เล่นด้วยได้ไหมครับได้ครับผม เดี๋ยว รอคนดูมาเยอะๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะแจกลิงก์เซิร์ฟ ใครเข้าลิงก์เซิร์ฟได้บ้างอ่ะ คนดูเข้าลิงก์เซิร์ฟได้ไหม
ดาบใช่ดาบเกาะใหม่ดาบใช่ดาบ
add มาครับ
มีเกาะด้วยครับ
ไม่ add เพื่อนนะครับผม
มีเกาะด้วยครับ พี่เกาะอะไรไม่รู้ เกาะใหม่
ครับใช่ โหเข้าลิงก์ไม่ได้อ้าวชิบหายแล้ว อ้าวเข้าลิงก์ไม่ได้สองคนเลย โอ้โห
ลิงก์อะไรอะพี่
ลิงก์เซิร์ฟดิ
ไป
ถ้าเขาลิงก์ไม่ได้ก็ แอดนี้ไปเลยนะครับแบบคนรวยแบบมีเลเพจโคบอกแล้วครับ
เอา
<laughs> แอดคนนี้ไปเลยนะครับ
โอ้
โอ้กูท้อกับคนดูไม่มีเลยโอ้โหคนดูเป็นไปดูอะไรหมดวะ
9598มั้ง
stream อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ระหว่าง
ไม่รู้
ระหว่างอะไรก็ ล่าเจ้าทะเลเล่นเดือไป
ส่งลิงก์เซิร์ฟใหม่ดิพี่
ลงลิงก์เซิร์ฟเลยไหม เข้าลิงก์ไม่ได้แต่ละองค์
ส่งเลยพี่ ไม่ หน้านี้ ไม่อะไรไม่อะไร
อะไรคือไม่
ไม่อะไร ไอเปรัญญานี่ก็โอ้โห
โอ้โห
มึง
ร้านพี่ว่ะดอ
มึงก็เพื่อ
เนี่ย
จุงครับพี่ ไม่ต้องส่งลิงก์อ้าว
อ้าว
<laughs>
อ้าว
พอผมส่งมันก็ส่งไม่ได้ไงพี่ต้องส่งเอง พอพี่ผมว่าเรือระเบิดแบบเนี้ย
นี่เราระเบิดแค่วันดีเราไม่ได้มาล่าจริงจัง
เรามาล่าลิเวียธานอ่ะ
ใช่เรามาล่านี่ทัน
แต่มันจะเกิดให้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามันวันนี้มันไม่รักพี่ไง
ไม่ใช่
เฮ้ยผมได้ผลมังกรพี่
เอาดี
เออ
โอ้ยยังเลยไหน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 ดูซิ
เดี๋ยวโชว์เลยเดี๋ยวโชว์เลยแป๊บนึง
โอ้โหกำลังกด inventory โอ้โอ้โห ผลดีซะด้วย
มังกรไงมังกรไง หยอกหยอกหยอกผมได้ผลนี้พี่ ผมได้ผลนี้พี่ พี่เนี่ยผมได้ผลเนี้ย
โอ้ยเวอร์เวอร์เอ้ยคนดูเนี่ย ทีมงานผมได้
ก็เหี้ยละสัตว์ส่งในกล่อง <laughs>
<laughs>
เออ เออเรียบร้อย เอ๊ะตีตัวเนี่ย
ส่งไว้ก่อนครับ เผื่อคนเข้าลิงก์ได้ก็กดเข้ามา
จะส่งทำไม
กูว่าคนดูกูเริ่มแปลกๆละ
ดูไปเล่นกับพี่ไง
อืม กูกลับบ้านเลยเอ้ย Add พี่ไม่ได้นะตอนเนี้ย
เขาจะมี
add พี่ไม่ได้จริงๆเพื่อนเยอะเกิน add คนที่ไปคนเนี้ย คนเนี้ย ให้พี่ส่งชื่อไปไหมในแชทเลย แป๊บนึง กูส่งชื่อแม่งเลย
พี่เพื่อนผมก็ จะ200แล้วนะ
<laughs> แบบ500 Robux เพิ่มเพื่อนได้อะไรอะ เพื่อนผมก็เต็มแล้วดีทีเดียวว้าวุ่นเลย ถ้าไม่ทันก็ย้อน stream ไปดูไป stop ดูเอาครับ
เฮ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ไปเปิดค้างให้เขา add ก่อนละพี่
เฮ้ยเราจะมาไลฟ์กันสองคนจริงเหรอคนดูก็ไม่มี เอาไว้ตอนเย็นไหม
แป๊บนะพี่ใครมันโทรมาวะ ทำดาบใหม่บ่ แป๊บนะ ทำดาบใหม่บ่
ไม่มีก็แย่ละ โอ้ยคนดูไม่มีเลยคนดู แม่ง สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ให้เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม <laughs> โอ้ สงสัยกูจะไม่ stream แล้วไอ้เหี้ย พี่บีไม่ไปโรงเรียนหรอครับ อ๋อไม่ได้ไปครับผม
เคพี่เขาเข้ามาแล้วพี่ นี่แหละทีมเนี่ย เรียกเข้ามาหนึ่งคนแล้วพี่
ปูน ชื่อเหมือนไอ้ปูนเหรอ
ปันพี่ปัน
อ๋อปันเหรอทำไมมันเขียน PUN ว่าน้อง
ไม่รู้เหมือนกันแต่ย้ายไปช่องเกมดีกว่าพี่เพราะเขาไปรู้
นั่นนั่น
ถามแป๊บเข้าเลยยัง
เดี๋ยวพี่ลงไลฟ์ด้วยอ่ะคนดูเอ้ยแม่งคนดูไม่มีเลยเอาไว้ตอนเย็นนะสักประมาณ4 โมง สี่โมง
สี่โมงนี่
สี่โมงห้าสี่โมงห้าโมง 6 โมง7
มา ดูหรือเปล่า
โมง8 โมง9 โมง นะครับผมเดี๋ยวค่อยมาแล้วกันนะครับ โอเคแค่นี้ก่อนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ หมวก
What the fuck.